สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ 10 แผนแท็กติกหรือสไตล์ long ball ที่ยืนสวยและเล่นเข้ามือประจำสัปดาห์นี้นะครับณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับก็จะมาแนะนำ 10 แผนเทคนิคหรือสไตล์ long ball ประจำสัปดาห์นี้นะครับซึ่งเป็นอีกเทคนิคหรือสไตล์หนึ่งครับที่ทุกคนมองข้ามนะครับผมแนะนำเลยลองไปเล่นดูแล้วคุณจะติดใจนะครับคลิปนี้ขอสัก300ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นอุบายด้วยนะครับ ไปดูแผนแรกครับแท็กติกสไตล์ long ball ครับ รหัสแผน 1 15 3ก็ไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับหนึ่งตัวแรกนะครับเลือกที่ทวีปยุโรป ไปนะครับ15ให้เลือกที่ลีกโปรตุเกสครับ แล้วก็ให้เลือกที่สโมสรที่3ครับรหัสแผน1 15 3กดดันไปแบ็กกลับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยเปลี่ยนแผนนะครับอันนี้แนะนำมือใหม่ไปด้วยกดไปที่ตัวโค้ดครับ Change Formation แล้วก็กดที่คำว่า Default ครับ ก็เป็น Formation 4-2-3-1 ครับถ้าใครจะเล่นแท็กติก long ball นะครับก็แนะนำทีมนี้นะครับรหัสแผน 1 15 3 ต่อไปครับไปดูหลัง3มิดฟิลด์ ไม่ใช่มิดฟิลด์นะครับเซนเตอร์มิดฟิลด์2ตัวหน้า3ตัวครับรหัสแผน 1 15 16ก็ไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ หนึ่งตัวแรกนะครับเลือกที่ทวีปยุโรป ต่อไปครับ15นะครับให้เลือกที่ลีกโปรตุเกสครับเหมือนเดิมแล้วก็เลื่อนลงมาครับ ให้หาสโมสรนี้นะครับ สโมสรที่16ของลีกโปรตุเกสครับ รหัสแผน1 15 16ก็ดันไปแบ็กกลับ ไปดูกันยืนของแผนนี้ครับกด default ไป นี่ครับก็จะเป็น formation 3 4 3 ครับแท็กติก long ball รหัสแผน1 15 16 ต่อไปครับไปดูหลัง3หน้าคู่กันบ้างครับปีกต่ำแท็กติก long ball ครับรหัสแผน1 15 8ก็ไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ หนึ่งตัวแรกนะครับเลือกที่ทวีปยุโรป ต่อไปนะครับ15ให้เลือกที่ลีกโปรตุเกสเหมือนเดิมกดเข้าไป แล้วก็ให้หาสโมสรที่8ครับนี่สโมสรนี้ครับรหัสแผน1 15 8กดดันไปแบ็กกลับ ไปดูกันยืนของแผนนี้ครับกด default ไป นะครับก็จะเป็น formation 3-1-4-2 ครับซึ่งตำแหน่งเซนเตอร์มิดฟิลด์ตรงนี้ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกได้นะครับแต่สามารถเปลี่ยนเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับได้ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับรับแน่นๆสวนกลับตึงๆครับรหัสแผน 1 15 8 แท็กติก long ball ต่อไปครับไปดูหลัง 5 หน้าคู่มิดฟิลด์ตัวรุก 2 ตัวกันบ้างครับรหัสแผน 1 14 2 กดไปที่ตาสโมสร best team setting ไปที่ best team ครับ 1 ตัวแรกนะครับให้เลือกที่ทวีปยุโรป ต่อไปนะครับ14 ให้เลือกที่ลีกตุรกีครับกดเข้าไป แล้วก็ 2 ให้เลือกที่ สโมสรที่ 2 ครับรหัสแผน 1 14 2 กดดันไป back กลับ ไปดูกันยืนของแผนนี้ครับกด default ไป นี่ครับก็จะเป็น formation 5-3-2 ครับซึ่ง ตำแหน่งเซนเตอร์มิดฟิลด์ตรงนี้สามารถเปลี่ยนเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกได้ทั้ง 2 ตัวนะครับแท็กติก long ball ครับรหัสแผน 1 14 2 จัดไป ไปดูแผนหลัง 3 หน้า 3 กันบ้างครับรหัสแผน 1 2 2กดไปที่ทางสโมสร best team setting ไปที่ best team ครับ 1 ตัวแรกนะครับเลือกที่ทวีปยุโรป ต่อไป2นะครับเลือกที่ลีกเดนมาร์กครับกดเข้าไป แล้วก็ 2 ให้เลือกที่สโมสรที่ 2 ครับรหัสแผน 1 2 2 กดดันไป back กลับ ไปดูกันยืนของแผนนี้ครับกด default ไป นี่ครับก็จะเป็น formation 3-4-3 ครับแท็กติก long ball รัดแผน 1 2 2 ไปดูหลัง 3 หน้าคู่มิดฟิลด์ตัวรุก 2 ตัวครับแผนลักษณะนี้คนก็ใช้เยอะเหมือนกันนะครับรหัสแผน 3 1 10 ก็ไปที่ทางสโมสร best team setting ไปที่ best team ครับ 3 ตัวแรกนะครับให้เลือกที่ North and Central America ต่อไป 1 ให้เลือกที่อเมริกันลีกครับ แล้วก็ 10 ครับ 10 ให้เลือกที่สโมสรนี้นะครับนิวยอร์ก WR ครับรหัสแผน 3 1 10 กดดันไป back กลับ ไปดูกันยืนของแผนนี้ครับกด default ไป นี่ครับก็จะเป็น formation 3-1-4-2 ครับที่ตำแหน่งเซนเตอร์มิดฟิลด์ตรงนี้สามารถเปลี่ยนเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกได้ทั้ง 2 ตัวนะครับ แท็กติก long ball ครับ 3-1-10 นิวยอร์ก WR ต่อไปครับไปดูหลัง 5 หน้าเดียว ปีกต่ำสองข้างครับรหัสแผน 159ไปที่ตาสโมสร best team setting ไปที่ best team ครับ 1 ตัวแรกนะครับเลือกที่ทวีปยุโรปต่อไป 5 นะครับให้เลือกที่ลีกอังกฤษดิวิชั่น2ครับกดเข้าไป แล้วก็ให้เลือกที่สโมสรที่ 9 ครับสโมสรเชฟฟิลด์ BW ครับรหัสแผน 159กดดันไป back กลับ ไปดูกันยืนของแผนนี้ครับกด default ไป นะครับก็จะเป็น formation 5-4-1 ครับแท็กติก long ball ลาดแผน 159 สโมสรซิฟฟิล BW ครับ ต่อไปครับไปดูหลัง 5 มิดฟิลด์ตัวรุก 2 ตัวหน้าเดียวกันบ้างครับแท็กติก long ball ครับลาดแผน 1 17 18ก็ไปที่ตาสโมสร ไป team setting ไปที่ไปทีมครับ 1ตัวแรกนะครับเลือกที่ทวีปยุโรป ต่อไปนะครับ17เลือกที่ National ครับ แล้ว18นะครับ18ให้เลือกที่นี่ครับทีมชาติฮังการีครับลาดแผน1 17 18กด done ไป back กลับ ไปดูกันยืนของแผนนี้ครับกด default ไป นะครับก็จะเป็น formation 5 2 2 1 ครับมิดฟิลด์ตัวรุก 2 ตัวหน้าเป้า 1 ตัวแท็กติก long ball ลาดแผน 1 17 18 ทีมชาติฮังการีครับ ต่อไปครับไปดู หน้าคู่ปีกต่ำสองข้างครับแท็กติก long ball ครับลาดแผน 4 7 3กดไปที่ตาสโมสร best team setting ไปที่ best team ครับ 4 ตัวแรกนะครับเลือกที่ เอเชียโอเชียเนีย ต่อไปนะครับ7เลือกที่ National ครับ แล้ว3ครับเลือกที่ลีกประเทศเกาหลีใต้ครับไม่ใช่เกาหลีใต้ครับเกาหลีเหนือครับใกล้เคียงกันนะครับลายแผน 4 7 3 โอเคกด done ไป back กลับ ไปดูกันยืนของแผนนี้ครับกด default ไป โอเคครับก็จะเป็น formation 4 4 2 ครับใครจะเล่นแผน แท็กติก long ball counter ไม่ใช่ long ball ครับ formation 4 4 2 ลักษณะนี้แนะนำทีมชาติเกาหลีเหนือครับลายแผน 4 7 3 ต่อไปครับไปดู formation 4 1 4 1 ปีกต่ำยืนสูงครับแท็กติก long ball ลาดแผน 1 17 22ก็ไปที่ตาสโมสร best team setting ไปที่ best team ครับ 1 ตัวแรกนะครับเลือกที่ทวีปยุโรป ต่อไปนะครับ17เลือกที่ National ครับ ต่อไปครับ22ครับ เลื่อนลงมาครับ ให้เลือกที่ทีมชาติโรมาเนียครับลายแผน 1 17 22 กด done ไป back กลับ ไปดูกันยืนของแผนนี้ครับกด default ไป นี่ครับก็จะเป็น formation 4-1-4-1 ครับแท็กติก long ball ทีมชาติโรมาเนียครับลายแผน 1 17 22 ไปดูหน้าเดียวมิดฟิลด์ตัวรุก 2 ตัวปีกต่ำหลัง 4 กันบ้างครับ แท็กติก long ball ลาดแผน 3 2 15 ก็ไปที่ตาสโมสร best team setting ไปที่ best team ครับ 3 ตัวแรกนะครับเลือกที่ North and Central America ต่อไป 2 ให้เลือกที่ USL Championship ครับ แล้วก็เลื่อนลงข้างล่างสุดเลยนะครับ ให้หาสโมสรนี้นะครับ ปึ๊บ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 นี่สโมสรนี้ครับ Orange County SC ครับ ลาดแผน 3 2 15กด done ไป back กลับ ไปดูกันยืนของแผนนี้ครับกด default ไป นะครับก็จะเป็น formation 4-1-4-1 ครับที่ตำแหน่ง Center Midfield เปลี่ยนเป็นตำแหน่ง Midfield ตัวรุกได้ทั้ง 2 ตัวครับ แท็กติก long ball ครับจัดไปครับ3 2 15ต่อไปครับไปดู formation 4-3-3 กันบ้างแท็กติก long ball ครับถ้าใครจะเล่นแท็กติก long ball หรือสไตล์ long ball ก็แนะนำทีมนี้นะครับรหัสแผน 1 1 7กดไปที่ทางสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ1ตัวแรกนะครับเลือกที่ทวีปยุโรปต่อไป1ตัวที่2เลือกที่ลีกสกอตแลนด์ครับกดเข้าไป แล้วก็ให้เลือกที่สโมสรที่7ครับ รหัสแผน 1 1 7 กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไป นี่ครับก็จะเป็น formation 4-3-3 ครับแท็กติก long ball รหัสแผน 1 1 7 ครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ 10 แผนแท็กติก long ball ประจำสัปดาห์นี้นะครับถ้าใครยังไม่ลองเล่นแท็กติก long ball ครับลองดูนะครับ หลังแน่นๆนะครับวางบอลยาวๆโอ้โหโคตรสนุกเลยนะครับถ้าใครอยากได้โค้ดเดี๋ยวผมจะแนะนำโค้ดอีก ทีนึงนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปถ้าใครจะ อยากได้แผนไหนหรืออยากได้แผนสไตล์อะไรนะครับอยากได้แผนหน้าคู่หน้าเดียวหลัง4หลัง5อยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้แน่นอนครับโอเคครับสิ่งนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pes mobile ด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไป ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ